มาพบกับเกมใหม่ของ JP นะครับ ชื่อเกมว่า WHO FACE โดยเราจะเปิดหน้าปริศนานะครับ ที่ตัดต่อหน้าของโค้ช JP ทุกท่านนะครับ เอามารวมไว้ที่หน้าเดียว
โอเค
จะถามว่าจมูกกับปากอันเนี้ยเป็นของใครข้อหนึ่งนะครับ ตากับคิ้วอันเนี้ยเป็นของใคร
ก็รู้อยู่แล้วเปล่าวะ
ข้อ 2 นะครับ และโครงหน้าและผมอันเนี้ยเป็นของใครข้อ3นะครับ ถ้าสมมติมั่นใจแล้วเดี๋ยวผมจะให้ค่อยๆทยอยตอบกันออกมา
โอเค
นะโอเค งั้นขอเปิดภาพปริศนาหน้าที่1ครับ
เนี่ยกูรู้เลย
ไอเจ
อ่ะ
คิวโค้ชกัน
ปากไอเจ
ปากไอเจจมูกไอเจ
จมูกปากหนึ่งตำแหน่งนะครับ
จมูกปาก
ดูก่อนนะ ดูจมูก
จมูก
ค่ะ
กับปากก่อนนะ
จมูกปากไอ
อ่า
จมูกกับปากเป็นคนหนึ่งคนนะ
เจนะ
ค่ะ
จมูกไอเจ
ตาและคิ้วตาและคิ้วเป็นคนหนึ่งคน
อ๋อ ตากับคิ้วของโค้ชกัน
โครงหน้าและผมเป็นคนอีกหนึ่งคนครับ
โค้ชอาร์ม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในนี้มีคน3
ไม่
อ๋อ
คนในหน้านี้ครับ
เอออ่ะค่ะค่ะ
โอเค
โอเค
ได้เลย
ได้เลย
ไม่ใช่โครงหน้าเนี่ยไอพีจมูกกับปากเนี่ย
รอ
ไอเจ
ไอเจ
แต่ตากับคิ้วว่าโค้ชกัน
ตาคิ้วด้วยกัน
ตาคิดว่าพี่การ
ใช่ ใช่
ใช่เลย
โค้ชกิ๊กว่าไงว่าเป็นไงบ้างอ่ะ
<laughs>
มี 3 หน้า
โครงหน้ากับผมเนี่ยไอพ
หรีอ
ทำผมตรงนี้
เอารอ
เออใช่
งั้นตากับคิ้วว่าโค้ชกันพลอยทายถูกแล้วอันเนี้ย
ข้อที่หนึ่งครับจมูกกับปากคือใครก่อนเลยครับ
โค้ชเจ
จมูกปากเจครับโค้ชเจ
อ่า
เจ
จมูกและปากบอกว่าเป็นของโค้ชเจนะครับ
ถูก
ตาและคิ้วเป็นของใครครับ
โค้ชกัน
การ
ตาและคิ้วเป็นของโค้ชกันนะครับ
สุดท้ายครับโครงหน้า
โครงหน้าและผมครับเป็นของใครครับ
อาจารย์พี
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 อาพี
เฉลยครับ
หน้าพลอยบอกแล้วเห็นไหม
เอ้ยอาม
เออพลอยบอกแล้วเห็นไหม
ใบหน้าปริศนาภาพที่2มาเลยครับ
โอ้
เฮ้ย
ยหัวพลอยแน่ๆแล้วโครงหน้าเนี่ย <laughs> ทำไมพี่ทำแบบนี้
โครงหน้ากับผมอะพี่พลอยแม่งหน้านี้ไม่
ใช่
เอา
balance กันเลย
น่าเกลียดมากเลย
อย่างกับสล็อตเนี่ยดูสภาพ
หน้าเหมือนหมาหน้าย่นเลย
เหมือน
จมูกกับปาก
อ่ะได้แล้ว
จมูกปากไอ้กิ๊ก
คนตอบเลยค่ะตอบเลยตอบเลย
จมูกปากไอ้กิ๊ก
จมูกและปากเป็นของใครครับ
โค้ชกิ๊ก
ตาและคิ้วเป็นของใครครับ
จิกปั๊บครับ
ใบหน้าและทรงผมเป็นของใครครับ
พลอย
พี่พลอยครับโค้ชพลอย
โอ้
เออ
ครับ
พลอย
เฉลยครับ
แม่งจะออกมาไม่ใช่ผมพี่พลอยนี่
หน้าเห็นไหม
เอ๊
เอออย่าไปหาทำแบบนี้อีกนะ
แล้วดูสภาพหน้าพี่พลอยกับ before after
ภาพปริศนาหน้าที่3มาเลยครับ
โอ้
อุ้ย
โอ้
พี่กันแน่นอน
โอ้อันนี้
ยปากกับจมูกโค้ชอาร์ม
โครงหน้าตรงผมมันใช่แน่นอน
ตาผมแหละ
เออค่ะตากับคิ้วอะ
ตากับจมูกไอ้ฟ้อง
ปาก ไม่ต้องปากใครเนี่ย
ตา
ไม่ตากับคิ้วตากับคิ้ว
ตากับคิ้วฟ้อง
ตาเขียว
อ๋อปากพี่
เออฟ้อง
ฟ้อง
อาร์ม
ฟ้องอ่ะ
ปากไก่ได้อาม
แต่ว่าปากไอ้อาร์ม
ค่ะ
ปากกับ
ปาก
โครง
จมูก
จมูกไอ้อาร์ม
หน้าโค้ชกัน
โทษนะอันนี้คือหน้าผมตอนแก่ปะ
ตรงหน้าพี่กัน
<laughs>
อันนี้หน้าผมตอนแก่แล้วย้อมผมนี่ปะวะหรือว่าไงวะเนี่ย
ตอบได้เลย
ตอนอ้วนเนี่ย
จมูกปากเป็นของใครครับ
จมูกปากของโอ๊ตอาร์มครับ
ตาและคิ้วเป็นของใครครับ
ตาคิ้ว
ฟ้อง
ตาฟ้อง
โครงหน้าและผมครับ
เหมือนกัน
พี่กัน
เฉลยครับ
เฮ้
มียากกว่านี้อีกปะเอ๊ะ
เฮ้ย
ใบหน้าหน้าที่ 4มาเลยครับ
เฮ้ย ไอเนี่ยหัวเนี่ยใช้แน่หัวเนี่ยเจ็กปั๊บแน่นอน
ปากกับจมูกพลอยจมูกกับปากตาใครอ่ะ
ตา ตาใครวะ
ตาพี่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จมูกกับปากอะของพี่
ไม่ใช่
ตากับคิ้วไอเจ
เออ
เออตาคิ้วไอ้เจ
ใช่เหรอ
เออไอเจ
เออ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่ได้
ตอบเลยก็ได้
จมูกและปากเป็นของใครครับ
จมูกและปากของพลอย
ตาและคิ้วเป็นของใครครับ
ของพี่เจครับโค้ชเจ
โครงหน้าและผมเป็นของใครครับ
เจ็บปั๊บ
เฉลยนะครับ
เออเนี่ย
ไม่
เออ
โอ
เอา
้
ไอ้เหี้ยตาลูกตามันเหมือนไม่ใช่ลูกตาคนนะ
เออ
หน้าต่อไปมาเลยครับ
โอ้โห แน่นอนอ่ะนี่แน่นอน
ปากกับจมูกโคตรกัน
มีกูคนเดียวสินะ
เออตาจมูกไอ้ตากับป้ากับพี่กัน
หัวใครอ่ะหัวโคตรกิ๊ก
หัวกิ๊กไง โอ้ยังต้องสืบอีกเหรอ
ตาคิ้วไอ้พีป่ะวะ
ตายพลอยเปล่า
ไม่ใช่
มันแต่ง
ไหนนะหันมาดูดิดูดิ
เออตาพลอยใส่คอนแทคเลนส์ตา
มันแต่งหน้าเปล่ามันแต่งหน้า
คิ้วพลอยเออ
ตายพลอย
ตาคิ้วพลอย
อ่ะตอบได้แล้วค่ะ
อ่า
โค้ชฟ้องครับจมูกและปากเป็นของใครครับ
พี่กันครับ
โค้ชปั๊บครับตาและคิ้วเป็นของใครครับ
โอ้ยพลอยครับ
โครงหน้าและผมเป็นของใครครับโค้ชกิ๊กครับ
น่าจะต้องผมแหละ
ไม่ตอบคุณอะ
มันไม่มีใครแล้วเนี่ย ที่จะ
เฉลยครับ
ยืนขนาดนี้
เอ้
เก่งมากเอ้
ย
โอ้ย
หน้าปริศนาสุดท้ายมาเลยครับ
ยากแน่ๆ
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้นี่หวยเจแน่นอน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
โอ้แม่งโคตรตี
เฮ้ยนั่นใครโดนต่อยอ่ะโดนตีมาเหรอ
โคตรตีเลยเว้ย
อ่ะ
โดนตีมาเหรอนะ
ปากกับจมูกเจ็กปั๊บเออแต่ตา
จมูกปากเจ็กปั๊บ เจ็กปั๊บแน่นอนตาใครวะ
ไอ้เบสตากระคิ้วไอ้เบส
ไม่
จานพีเปล่า
อาจารย์พีแต่เขาบีบให้เขาหลอกเรา
ไม่เขายิ้มไงมันมีภาพหนึ่งที่แกยิ้มอ่ะเออ
รอ
เออ
คิว
ใช่เหรอจานพี่เหรอ
ใช่แหละ
จานพี
ไม่ใช่เจเหรอ
น้องอย่าผิด
ไม่ใช่พี่ตีไม่น่ายิ้มแบบนี้
ไม่ใช่หน้าใช่
ไม่เจก็หน้าเจก็หน้ากับผมเออ
เออโครงหน้าผมพี่ตี
ไม่แต่ไม่มีรูปจานพีเลยนะที่ผ่านมา
จานพี
อาจารย์พียิ้มตาเหลือแค่นี้จริงๆเหรอ
ใช่ที่ผ่านมา
เออจานพีแบบ
ไม่มีรูปจานพีเลยนะ
มันมีรูปนึงอ่ะที่รูป
เออ
เออมัน
อย่างเงี้ย
อ๋
ตามันปิดอ่ะ
เออมีอยู่รูปนึง
ก็พี่จานพี
อ
เออ
สายตาเหี่ยวไง
เอ
เออ
อ่า
อ
หน้าตากับคิ้วแน่ไอพีชาวบ้านโดนตีมานะ
ไม่ใช่ <laughs>
ตอบเลยจ้า
เอาต่อเลยครับต่อเลยครับ
โค้ชพลอยครับจมูกและปากเป็นของใครครับ
เจ็กปั๊บค่ะ
โค้ชกันครับตาและคิ้วเป็นของใครครับ
ก็เขาให้ความเห็นว่าเป็นจานพีครับ
โค้ชฟองครับใบหน้าและผมเป็นของใครครับ
คุณตีครับผม
เฉลยครับ
โอ้โห
ไอ้เจ๊
กูว่าแล้วมันไม่มีจานพีไง
ไอ้เหี้ยตามันเองมันยังไม่รู้เลย
ทำไมจำตาตัวเองไม่ได้อะโอ้โห
เฮ้ย อันนี้ตอนหลับเหรอวะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรู้ก็ตาตัวเองยังไม่รู้เลย
ทั้งหมด 6 ภาพนะครับถูก 3 ผิด 3 เสมอครับ
ทำไมเย
โอเค
้ แล้วก็ไปบอกว่ามีง่ายกว่านี้ไหม